สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบวันและนิดเนาะ
ค่ะ
อันนี้สาวลาว
นี่สาวพม่าค่ะ
วันนี้มาทำอีหยัง
ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง
บ่ได้พ้อกันหลายวันเนาะทุกคน เฮาบ่สบาย เฮาบ่ได้ลงคลิปแบบนะ แต่ฮาโลวีนนี่แหละทุกคน
พี่สาวเราก็ไม่สบายค่ะทุกคน
ก็เลยไม่ได้ค่อยลงคลิป ไม่ค่อยไปถ่ายคลิป วันนี้ก็น้องนิดจะมาทำผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งกินด้วยกันค่ะ
แล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะทุกคน วันที่ 1 เดินทางวันที่ 1 ทุกคน เดินทางวันที่ 1
เหลือแต่น้องนิดคนเดียว
กับน้องเหน่ง ก็จะเหลือแต่น้องนิดกับน้องเหน่ง ปากเซช่องเม็ก ไม่รู้มีหรือเปล่า น้องรถปากเซช่องเม็ก ไม่สบายหน้าซีดเลยทุกคน ดูดิ ตัวก็ผอมลงแบบ
ไม่มีแรง
จะเท่ากันแล้วทุกคน เมื่อก่อนวันอ้วนมาก แต่ตอนนี้ดู
ผอมมาก
ผอมลงเยอะเลยทุกคน จะไปรักษาตัวที่บ้านก่อนเนาะ ทุกคนก็รอติดตามคลิปที่บ้านเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศที่ฝั่งลาวมาให้ดูว่า อากาศหน้านี้หนาวๆ หนาวมากแล้วนะ แต่เราจะอยู่ลาวใต้เด้อทุกคน เราเป็นคนลาวใต้ ลาวใต้ เราเป็นคนสาละวันทุกคน เมืองคง แขวงสาละวัน
เมืองคง สาละวัน
เจอกัน
เจอกัน
ที่ฝั่งลาวนะทุกคน
โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ